สนับสนุนโดย เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4446 ดิวลงตัวระหว่างนายห้างไหอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำและหนุ่มศร สินชัย จนล่าสุดหนุ่มศร สินชัยมีซิงเกิลแรกภายใต้สังกัดไหทองคำเรคคอร์ดเรียบร้อย ที่มาที่ไปจะเป็นยังไง ได้ข่าวว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยตามจีบเข้าร่วมสังกัดอยู่นานเลยจริงไหมคะ
ได้ข่าวว่าพี่ประจักษ์ชัยตามมาหลายปีมาก
ครับผมนายห้างก็โทรหา นานอยู่ครับ
อืม
ตอนนั้น ศรก็ สร้างค่าย
อืม
เปิด YouTube เอง
ค่ะ
ก็เลยอยากลองดูว่าการทำงานเพลง
ด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเองเนี่ยมันจะเป็นยังไงแบบไหน พอเจอโควิดแล้วก็มีโอกาสได้ คุยกับนายห้างอ่ะถ้างั้นเรามาร่วมงานกับนายห้างดีกว่าเพราะว่าในห้างประจักษ์ชัยตอนนี้ก็รู้อยู่ว่าไหทองคำตอนนี้กำลังโด่งดัง
อือฮึ อือฮึ
ศิลปินโด่งดังมากมายครับผมก็เลยตัดสินใจเข้ามาอยู่กับในห้างเขาครับ
ค่ะ ตอนนี้เซ็นสัญญากี่ปีคะ
3 ปีครับในห้างบอก3 ปีก่อนละกันสบายๆจะไม่ได้ กดดันนักร้องอะไรประมาณเนี้ยถ้าเกิด3 ปีด้วยความพอใจของศิลปินหรือว่าไงก็อยากต่อก็ในห้างก็ไม่มีปัญหาอบอุ่นครับอบอุ่นในห้างใจดีซอใจดีนะครับเป็นกันเอง
ค่ะ
มีอะไรก็ปรึกษากันได้โดยตรงเลย
ค่ะ
อยากได้งานแบบไหนก็คุยกันในห้าง
อือฮึ
คือสบาย
แถมใจป๋าด้วยไปเคลียร์ลิขสิทธิ์ที่แกรมมี่ให้เราร้องเพลงของเราได้ด้วย
<coughs> ใช่ใช่ ครับอันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับผมซึ่งถ้าเป็นศร สินชัยถ้า ไม่มีเพลงเก่าๆร้องมันก็ไม่ใช่
อือฮึ
ครับผมในห้าง เพิ่นก็ใจปั้มนะครับเพิ่นก็พาขึ้นตึกนะครับพาขึ้นตึกแล้วก็ไปซื้อลิขสิทธิ์ให้มันถูกต้องตามกฎหมายให้เกียรติค่ายเดิมที่เราอยู่นะครับผมออกตามตอกเข้าตามตอกออกตามประตูอะไรเงี้ยคืออันนี้ต้องขอบคุณในห้างมากๆพอมาอยู่
ค่ะ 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 ค่ะ
พอยังไม่ทำเพลงเพลงยังไม่ปล่อยในห้างก็พาไปซื้อแล้ว
นอกจากนั้นในห้างก็ยังแบบว่าเตรียมทำเพลงให้พี่ศรแบบทุกเดือนเลย
ทุกเดือนครับตอนนี้อัดไว้แล้ว
อ่า
อีกหนึ่งเพลง
ค่ะ
หลังจากอัดแก่งเลิงจานสังหารใจ
ค่ะ
ยังไม่ปล่อยในห้างให้ไปอัดไว้เรียบร้อย
อ่าฮะ
วันนี้อาจารย์ศาสตรคามก็ ลงดนตรีให้สมบูรณ์
ค่ะ อือฮึ
นะครับก็รอปล่อยต่อน่าจะประมาณกลางๆกันยายนน่าจะได้ฟังเพลงใหม่ <laughs> เป็นเพลงช้าครับในแนวอกหักแล้วก็จะมีกรณีพิเศษ
อือฮึเป็นแนวไหนคะเพลงช้าเพลงเร็ว
เป็นงานเพลงเก่าของพี่ศร กับน้องดอกอ้อน้องกันตองแล้ว
ค่ะ
ไหทองคำก็เอามาทำเป็น ศรน้องลำไยน้องยูกิงานเพลง ไปถอนคำสาบาน
เออฮะ
นะครับมาทำดนตรีใหม่
ค่ะ
อะไรใหม่หมดเลยครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับมีความ ที่แบบรวดเร็วทันใจอยู่ในห้องเป็นคนใจร้อน
ค่ะ
พูดไวทำไว <laughs> ครับ
โอ้โห เรียกว่าเตรียมปล่อยผลงานออกมาให้ได้ฟังแบบรัวๆ งานนี้รับประกันถูกใจ FC แน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย